สวัสดีครับพี่น้องครับ ครับผมตอนนี้นะครับสวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชมนะครับผมสื่อมวลชนคาทอลิกสังฆมณฑลจันทบุรีครับตอนนี้เราก็อยู่กับบรรดาเยาวชนนะครับสังฆมณฑลอุดรธานีนะครับผมในค่ายผู้นำเยาวชนระดับชาติครั้งที่ 38 นะครับผมที่สังฆมณฑลอุดรธานีเป็นเจ้าภาพครับผมตอนนี้เราอยู่กับตัวแทนทั้ง 3 คนนะครับผมก่อนอื่นใดเนี่ยอยากให้แนะนำตัวก่อนว่าเป็นใครอยู่วัดไหนอย่างไรครับผมมีหน้าที่อะไรไหนลองแนะนำตัวนิดนึงครับผมเชิญครับ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเกตนะคะ เป็นอาสาสมัครค่ะ มาจากวัดอาสนวิหารพระมารดานิจานุเคราะห์อุดรธานี สังฆมณฑลอุดรธานีค่ะ
เอาขอเสียงหน่อย ดีมากดีมากเอาคนต่อไปครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อม่อนนะคะ มาจากวัดแม่พระฟาติมาเมืองพลค่ะ มาจากสังฆมณฑลอุดรธานีค่ะ เป็นเยาวชนที่มาร่วมค่ายค่ะ
ตบมือหน่อยครับผม ดีมากเลย เชิญครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อข้าวฟ่างนะคะ มาจากวัดอัครเทวดาราฟาเอลท่าบมนะคะ เป็นผู้ร่วมค่ายนะคะ เป็นเยาวชนที่มาร่วมค่ายในครั้งนี้ค่ะ
โอเคดีนึงครับ ก่อนใดๆเนี่ยอยากจะสัมภาษณ์รุ่นพี่ก่อนนะครับว่าในฐานะที่เป็นเขาเรียกว่า ตัวแทนจิตอาสาเนาะ ตัวแทนเยาวชนรุ่นพี่เลยเนาะถือว่าเป็นรุ่นพี่เลยนะครับที่มาเตรียมงานค่ายเยาวชนครั้งนี้เนี่ย มีการได้ตระเตรียมอะไรตั้งแต่วันไหนไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ก็มาเตรียมงานตั้งแต่ประมาณวันที่ 11 แล้วนะคะ ก็ก่อนค่ายประมาณสักประมาณ
11
3-4 วันนะคะก็ได้
ครับผม
แบ่งฝ่ายกันแล้วก็ช่วยนะคะ แบ่งจัดสรรปันส่วนกันว่าใครจะช่วยฝ่ายไหน ใครถนัดฝ่ายไหนไปช่วยฝ่ายนั้นนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนวันค่ายวันจริงก็คือวันนี้ค่ะ
ครับผมก็ในฐานะที่เป็นผู้เตรียมงานนะครับมีความคาดหวังอยากให้งานออกมาเป็นยังไงบ้างครับ
โอเค ก็ ความคาดหวังอยากให้งานออกมาเป็นยังไงบ้าง ก็อยากให้น้องๆทุกคน happy มีความสุขต้องพูดอย่างนี้นะคะ
happy มีความสุขนะครับ
อยากให้ทุกคน happy มีความสุข แล้วก็กลับไปเนี่ยอยากจะให้ได้รับอะไรไป เปลี่ยนตัวเองนะคะ change อาจจะไม่มากก็น้อยไม่น้อยก็มากนะคะแล้วก็
อืม ครับผม
มีความสุข happy มีความหวังแล้วก็สนุกกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็หวังว่าค่ายนี้ก็จะทำให้น้องๆนะคะได้นะคะไม่มากก็น้อยนะคะ น้องๆก็จะได้ change นิดนึงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเนี่ยมันจะมีกระบวนการอะไรบ้าง
ครับผม อ่า
แล้วก็น้องๆจะ change ยังไง
ครับผม
ให้เก็บไว้เป็นปริศนาดีกว่า
อ่า
ต้องรอลุ้นต้องรอลุ้นนะคะ
ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับบรรดาพี่ๆเยาวชนอุดรธานีนะครับทุกคนที่มาเป็นจิตอาสาเตรียมงานในครั้งนี้นะครับผมต่อไปนะครับ หลังจากถามรุ่นพี่ที่เตรียมงานและเรามาถามผู้ร่วมงานบ้างนะน้องเยาวชนทั้งสองคนนะครับคำถามข้อแรกนะครับผมน้องครับพร้อมไหมพร้อมไหมเอ่ย
พร้อมค่ะ
โอเคพร้อมนะครับผมข้อแรกนะครับผม น้องเนี่ยมีความตั้งใจอย่างไรครับในการมาร่วมเยาวชน ค่ายระดับชาติในครั้งนี้ครับผม
หนูก็อยากมาหาเพื่อนๆใหม่ค่ะ แล้วก็
อืม
อยากมาหาประสบการณ์ใหม่ๆด้วย แล้วก็เป็นช่วงปิดเทอมค่ะ ก็
ครับผม
อยากมาออกจากบ้านมาเจอสังคมใหม่ๆที่เราไม่เคยเจอด้วยค่ะ
ครับผมโอเคขอบคุณมากครับอ่ะคนต่อไปครับเชิญครับ
ค่ะส่วนหนูนะคะก็อยากจะมาหาประสบการณ์ใหม่ๆเหมือนกันค่ะมาหาความรู้เพิ่มความเชื่อให้ตัวเองแล้วก็เพื่อที่เราจะได้นำความรู้ที่เราได้รับมานะคะไปแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในบ้านนะคะ
ครับผมดีมากเลยนะครับผมคำถามข้อที่สองนะครับทั้งสองคนให้สำหรับสองคนนี้นะ
ค่ะ
มีข้อตั้งใจหรือแรงบันดาลใจอะไรเนี่ยที่ อยากจะทำ ที่แบบมาอยู่ในค่ายเนี่ยอยากจะแบบร่วมอย่างไรอย่างให้แบบมีความสุข happy ครับอยากยังไงครับ
ส่วนตัวหนูนะคะตั้งใจว่าหนูอยากทำกิจกรรมให้ได้เต็มที่ที่สุดเท่าที่หนูจะที่จะทำได้นะคะแล้วก็
ครับผม
ให้หนูแบบมีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น
ครับผม
แล้วก็ไม่เจ็บป่วยรักษาตัวเองนะคะไม่ดื้อไม่เกเรกับพี่ๆอาสาช่วยงานได้เท่าที่ช่วยได้ค่ะ
ครับ ครับผม ครับ
ของหนูก็เหมือนกันเลยค่ะ หนูก็จะ พยายามเต็มที่กับทุกๆกิจกรรมค่ะ แล้วหนูคิดว่าการที่มาค่ายก็ฝึก ระเบียบวินัยในตัวด้วยค่ะ
ครับผม
ใช่ค่ะแบบตื่นเช้าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่น่าเชื่อว่าจะตื่นเช้านะครับโอเคนะครับ โอเคก็เป็นกำลังใจทั้ง น้องๆเยาวชนทั้งสองคนแล้วก็ทุกคนด้วยนะที่มาร่วมงานมาสเตอร์ก็เชื่อว่า ทุกคนเนี่ยมีความตั้งใจเขาตั้งใจในการร่วม ค่ายเยาวชนในครั้งนี้สุดท้าย ขออีกคนละคำตอบทั้ง3คนนะครับผมอยากฝากอะไรให้กับพี่น้องสัตบุรุษเยาวชนที่รับชมทางบ้านครับผม เริ่มจากพี่โตสุดเลย
โอเคค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะก็พวกเราก็จะเป็น
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรเป็น พวกเรากลับไปแล้วนะคะ พวกเราก็จะเป็นความหวังแล้วก็เป็นอนาคตนะคะ ของวัดของเราไม่ว่าจะเป็นวัดเล็กวัดใหญ่นะคะ ที่น้องๆสังกัด
ครับ
หรือว่า ในอนาคตต่อไปนะคะ เราจะเป็นกำลังหลักสำคัญให้พี่ๆน้องๆนะคะ ของชาวคริสตชนนะคะ ต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะ สู้ๆ
สู้สู้นะสู้ไหม
สู้ ค่ะ
เรามาฟังเสียงน้องบ้างนะครับน้องเป็นยังไงครับ
ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เราด้วยเหมือนกันค่ะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อยากให้ทุกคนมาร่วมค่ายในครั้งหน้านะคะ
ครับผม
ค่ะสำหรับหนูนะคะก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะคะคนที่อาจจะอยากมาค่ายแต่ว่าเขาไม่มีโอกาสได้มานะคะก็
อืมอืม
ไม่เป็นไรนะคะก็ยังมีค่ายอีกต่อๆมาที่เราจะจัดอีกเรื่อยๆนะคะก็
ครับผม
ไว้มาคราวหน้ามาเจอกันมาจอยกันในครั้งหน้านะคะ
โอเคครับอีกนิดนึงอยากถามว่า จำนวน เยาวชนของอุดรเนี่ยเอาเด็กค่ายก่อนเนาะมีทั้งหมดกี่คนครับที่มาครั้งนี้
41 คนค่ะ
40 เด็กอุดรอย่างเดียว 41 คน และ
41 คนค่ะ
พี่ทีมงานที่มาช่วยกี่คนครับ โอ้ไม่น่าเชื่อนับไม่เยอะมากเลยอ่ะ
เยอะมาก
มีทั้งเณรใหญ่โอ้ย
กี่คนเนาะที่บอร์ดประมาณกี่คนนะคะ
ประมาณเท่าไหร่ประมาณกี่คน
เฉพาะอุดรใช่ไหม
ครับผม
ประมาณเกือบ 20 ที่เป็นพี่ๆอาสาค่ะ
เกือบ 20คนนะครับผมพี่อาสาก็คือเป็นเจ้าภาพนั่นเองก็ต้องเสียสละนิดนึงนะครับ มีน้ำใจมี เขาเรียกจิตอาสาในการช่วยให้ค่ายดำเนินไปนะครับผมสุดท้ายนี้ ผมอยากจะฟังจังหวะค่ายของค่ายผู้นำเยาวชนในครั้งนี้ครับ อยากให้พี่นำได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
ครับผม
จำได้ไหมทุกคนจำได้เลิศมาก
ครับผม
โอเค จังหวะค่ายพร้อม พร้อม
พร้อม
3 4
โอเคครับขอบคุณครับขอบใจพอพี่น้องทุกคนด้วยนะครับฝากน้องๆทุกคนด้วยสวัสดีครับบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายครับ
บ๊ายบา
โอเค
ย